ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนบ้านขี้เหล็ก จำนวนบุคลากรในโรงเรียนประกอบด้วย ท่านประวิตร เรืองศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแล้ง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขี้เหล็ก นางสาว Marisa สิมทอง นายวีรพลทีน้ำคำ นายณัฐพลบุญพิมล นางสาวอุศนาทองดี และนายอัครเดชพิชา จำนวนนักเรียนในโรงเรียน โรงเรียนบ้านขี้เหล็กมีจำนวนนักเรียนทั้งหมดณปัจจุบัน หกสิบ คน แบ่งเป็นนักเรียนชาย สามสิบหก คน นักเรียนหญิง ยี่สิบสี่ คน ลำดับถัดไปขอเชิญทุกท่านได้รับชมวิดีทัศน์แนวทางการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และการจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า โรงเรียนบ้านขี้เหล็กได้มีการจัดประชุมผู้ปกครองเพื่อชี้แจงทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเข้ารับวัคซีนและมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อส่งเสริมนักเรียนอายุ สิบสอง ปี ให้ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มกระตุ้นเข็มสาม และเร่งฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในกลุ่มอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี ตามความสมัครใจของผู้ปกครองและเด็ก โรงเรียนได้ทำการประเมินตนเองผ่านระบบไทยสต็อปโควิด พลัส และรายงานผ่าน เอ็ม โอ อี โควิด ทุกวันในตอนเช้าทางโรงเรียนได้จัดตั้งจุดวัดอุณหภูมิ และฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ให้กับนักเรียน ผู้ปกครองที่มาส่งนักเรียน และบุคคลภายนอกที่เข้ามาติดต่อธุระภายในโรงเรียน ก่อนเข้าแถวเคารพธงชาติ ครูและนักเรียนได้ร่วมกันทำความสะอาดบริเวณโรงเรียนร่วมกัน เพื่อจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ต่างๆของโรงเรียนให้ปลอดภัย สะอาด ร่มรื่น เป็นระเบียบเรียบร้อย เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีการจัดห้องเรียน โต๊ะ เก้าอี้ ให้สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย ปลอดภัย และมีบรรยากาศน่าเรียน อุปกรณ์พร้อมใช้งาน มีการดูแลรักษาความสะอาดห้องน้ำ ห้องส้วม มีระบบน้ำประปาที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ มีอุปกรณ์สะดวกต่อการใช้งานและถูกสุขลักษณะ ก่อนเคารพธงชาติได้มีการจัดนักเรียนเข้าแถวเตรียมตัวเคารพธงชาติ โดยเว้นระยะห่าง สวมแมสให้เรียบร้อย ในระหว่างเคารพธงชาติ ให้นักเรียนจัดแถวเว้นระยะห่างและสวมแมสตลอดเวลา ก่อนขึ้นห้องเรียนให้นักเรียนแต่ละระดับชั้น ล้างมือด้วยสบู่เหลวให้เรียบร้อยทุกคนก่อนขึ้นชั้นเรียน ก่อนเข้าห้องเรียนคุณครูประจำชั้นแต่ละระดับชั้น จะฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ให้กับเด็กนักเรียนทุกคน การจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษา สอนตามหลักสูตรสถานศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยยึดหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีการเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนรู้เพื่อฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน และมีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และพร้อมสำหรับการจัดการเรียนการสอนทุกรูปแบบ ซึ่งมีระเบียบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการจัดทำตารางสอนในแต่ละระดับชั้น นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้มีการจัดซื้อหนังสือเรียนและแบบเรียน และจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนตามที่ได้รับจัดสรรให้กับนักเรียนครบทุกคน การจัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัย ครูมีแผนการจัดประสบการณ์ที่เน้นกิจกรรม Active Learning และมีการวางแผนกิจกรรมแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย และในช่วงบ่ายคุณครูยังได้มีการจัดพื้นที่การนอนของเด็กโดยเว้นระยะห่างตามความเหมาะสม การแต่งกายของนักเรียนมีความสะอาดเรียบร้อยถูกต้องตามระเบียบ ในช่วงพักเที่ยงนักเรียนแต่ละระดับชั้นจะต้องล้างมือที่จุดล้างมือที่เตรียมไว้ให้ทุกครั้งก่อนเข้าโรงอาหารเพื่อรับประทานอาหาร นักเรียนได้รับอาหารกลางวัน อาหารเสริมเพียงพอ การรับประทานอาหารจะแบ่งให้นักเรียนมารับประทานอาหารสองช่วงด้วยกัน ช่วงที่หนึ่งเป็นระดับชั้นอนุบาลสองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และช่วงที่สองเป็นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยการรับประทานอาหารจะมีการยืนเข้าแถวรับอาหารโดยเว้นระยะห่างอย่างเหมาะสม โดยการนั่งรับประทานอาหารจะนั่งแบบสลับฟันปลาเพื่อลดโอกาสต่อการแพร่เชื้อ โดยในบริเวณโรงอาหารและบริเวณหน้าห้องเรียนจะมีจุดบริการน้ำดื่มให้บริการแก่นักเรียน ทั้งนี้นักเรียนทุกคนจะมีแก้วน้ำส่วนตัวเพื่อใช้สำหรับดื่มน้ำและแปรงฟัน หลังจากรับประทานอาหารกลางวันเสร็จ จะให้นักเรียนมาแปรงฟัน โดยให้นั่งแปรงฟันเว้นระยะห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตร จากนั้นนักเรียนจะรวมตัวกันที่ใต้ถุนอาคารเรียนเพื่อรับฟังการอบรมและนั่งสมาธิก่อนเรียนในช่วงบ่าย หลังจากเรียนเสร็จในช่วงบ่ายเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที จะมีการรวมนักเรียนอีกครั้งเพื่อให้ครูเวรประจำวันได้กล่าวอบรมชี้แนะแก่นักเรียน จากนั้นนักเรียนทุกคนจะเข้าแถวเพื่อเตรียมตัวกลับบ้านและกล่าวสวัสดีคุณครู